เมื่อเด็กแสบเมืองกรุงถูกส่งไปเรียนเมืองนอกเอ้ยนอกเมือง
นี่มันสัญญาบ้าเลย
นายต้องไปโรงเรียนทุกวัน ห้ามขาด ลา มาสาย นายต้องสอบให้ผ่านทุกวิชา นายเล่นโทรศัพท์ได้วันละสองชั่วโมงเท่านั้น
นี่มันบ้าเลยวะเนี่ย
ความวุ่นวายจึงมาพร้อมกับข้าว
สวัสดีคร
ครับ สวัสดี
ับ
โอเคก่อนอื่นให้แนะนำตัวกันก่อนเลย
ครับ ได้ครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมเซสุพงศ์นะครับ รับบทเป็นผู้ใหญ่จอมขวัญครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมภูมิที่ไม่มีสระอิรับบทเป็นโยธินครับ
ครับเออจริงๆผู้ใหญ่จอมเป็นผู้ใหญ่ใจดีครับ เป็นผู้ใหญ่ที่โฟกัสผู้คนส่วนรวมมากกว่าตัวเองเป็นหลัก ผู้ใหญ่จอมขวัญจะเป็นคนที่คอยแบบว่า
อืม
คอยดูแลลูกบ้านชาวบ้านโพชัยอะไรอย่างเงี้ยคอยแบบว่าต่อสู้เพื่อแบบชาวบ้านโพชัยเพราะจริงๆแล้วที่เขามาเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็เกิดจากการที่ว่าเขาเองเนี่ยแบบมันเห็นแบบการเมืองท้องถิ่นที่ไม่โปร่งใส
อ่า อืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเลือกที่จะมาแบบมาแก้ไขปัญหาเหล่านี้ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้น จริงๆคนใจดีคนง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับตัวโยธินเองก็คือเป็นเด็กหนุ่ม Gen Z นะครับจากเมืองกรุงนะฮะก็คือเป็นเด็กวัยรุ่นธรรมดาเนี่ยแต่ว่ามีความเลือดร้อนอยู่ในตัวทำอะไรไม่ได้คิดหน้าคิดหลังจนก่อเหตุการณ์จนมาหมู่บ้านโพชัยของผู้ใหญ่จอมเนี่ยฮะก็คือเขาเป็นเด็กที่แบบเอาแต่ใจแต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยเขาแบบมีความเป็นเด็กดีอยู่ในตัวก็เป็นแค่เด็กชายคนหนึ่งนะครับที่อยากให้ทุกคนเข้าใจครับ ผมโยธิน เรียนไม่จบม หกเพราะมีเรื่องกับครู แล้วยังไปมีปัญหากับลูกสอสอจนพ่อต้องส่งผมมาอยู่กับผู้ใหญ่จอม ที่โพชัย โพชิฮะ
ก็หลายๆคนก็ลุ้นลุ้นความรักของคู่นี้แหละว่าเออมันจะไปทิศทางไหนมันเดาไม่ถูกอะไรเงี้ยไอ้ที่ขี่คงขี่ควายอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืม มันจะไปจบกันยังไงฮะ
เอออะไรเงี้ยครับรวมถึงมันมีไอ้เรื่องเรื่องแบบการเมืองด้วยเรื่องของที่โรงเรียนด้วยที่หลายๆคนก็
อืม
feedback ออกมาแบบดีมากครับให้การตอบรับดีจริงๆเออ
หลักๆก็จะมีการได้สร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคนฮะคือด้วยเรื่องราวเป็นแนว rom-comedy ใช่ไหมฮะแล้วได้แบบเห็น
comedy เนาะเออ
comedy เยอะแบบมุกที่ไม่คาดฝันหรือบางคนดูไปดูมามันจะเป็นตลกตอนไหนทุกคนคาดหวังอย่างเงี้ยนะแบบเขาก็คิดแล้วเดากันแต่ว่าอ้าวสุดท้ายมันมาแบบ
อืม ครับ
peak อยู่ดีอ้าวอันนี้ก็ตลกขึ้นมาได้ไงฮะก็จะเป็นอย่างนั้น
ใช่
ขนาดขนาดผู้ใหญ่จอมหน้านิ่งๆยังตลกเลย
<laughs>
คือผมว่าได้หรอกเพื่อจอมตลกอย่างเช่นที่เดินมาแบบว่า
อ่า
นายถอดเสื้อสิ
อ่าเป็น
อะไรเงี้ย
เออตอนเป็นผู้ชาย
คำพูดคำจา
เขาพูดคำจาซึ่งแบบทำให้คิดลึกอ่ะ
เขา
แต่ว่าพี่
เออ
อืม
ไปแอบอ่านคอมเมนต์เขาบอกว่าผู้ใหญ่จอมอ้อยเก่งมาก
แต่จริงไม่มีอะไรหรอก
อ้อยเก่งมาก
อ๋อ
คือแอบร้ายเหมือนกันนะผู้ใหญ่จอมถ้าดูลึกๆแล้วคำพูดคำจาหรือว่าภาษากายของเขาอะแอบแบบแอบร้ายลึกฮะสามแสบตอนนี้กลายเป็นสี่แสบแล้ว
อ่าสามแสบกลายเป็นสี่แสบ
อืม
ฮะ
แล้วเออ
รวมแก๊งไปแล้วเรากลายเป็นผู้ปกครองไปแท้จริงแล้ว
เริ่มแกงฮะ ครับ
<laughs> จริงกดดันกดดันแต่ว่าอยากให้คนดูหลาย อี พี ต่อไปครับเพราะหลายคนก็จะคาดหวังว่าเอ๊ะมันจะเป็นอีรอบไหน
อืม
love scene มันจะยังไงอะไรเงี้ยหลายคนจะพูดถึง love scene เยอะมากเราดู love scene เราดูอะไรเงี้ยครับ
ครับ ลุ้นรอกันว่าจะเป็นไงฮะ
ซึ่งซึ่งจริงๆสิ่งที่เห็นคือคือผมรู้สึกว่าแบบเอออยากให้ดูอะว่าแบบมันมันจะมีการพัฒนาไปครับ
คือเรื่องมันเริ่มมีปมเยอะมากขึ้นแล้วจากแค่ตอนแรกจะเป็นการปูทุกอย่างก่อนแต่พอ
เออ ใช่ ครับ
อี พี ห้าเนี่ยมันจะได้เห็นแล้วว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันจะมีปมอะไรที่เราจะต้องรอลุ้นแล้วรอแก้ไขกันเนี่ยฮะ
อืมเห็นเรื่องราวของของตัวผู้ใหญ่จอมเออผู้ใหญ่จอมที่เห็นภาพว่าปมเขาคืออะไรอะไรเงี้ยเคลียร์เรื่องราวของเขามากขึ้นอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนได้ดู
ผู้ใหญ่จอมมากขึ้น background ของเขาฮะ ครับ โอ้โห
comedy ทั้งวันเลยครับ
comedy มาก
จริงมันสนุกมากเลยเนาะคือเราเราแบบเอะอะก็เล่นมุกกันเอะอะก็ก็ชวนกันกินอะไรเงี้ยครับกับผู้กำกับด้วย
คือ ใช่ ที่เราเห็นออกมาในซีรีส์มัน comedy ขนาดไหนคือมันมาจากแบบเบื้องหลังที่แบบส่งออกมาจนผ่านหน้าจอเป็นออกอย่างนั้น
เออ
แสดงมันต้องวุ่นวายมากเบื้องหลัง
บรรยากาศ feel good อุ้ย น่ารักมากคือ
ใช้คำว่าวุ่นวายดีกว่า
ชอบบรรยากาศมากคือทุกคนพอไม่ว่า location จะร้อนแค่ไหนหรือการถ่ายทำจะยากแค่ไหนอะแต่สิ่งที่ทุกคนมีคือเสียงหัวเราะจะไม่เคยขาดจากกองนี้เลยครับ
เอ อ love scene แบบ เอ็น ซี เราอะ
อืม
คือไม่รู้ว่าจะต้องแบบ love ก่อนหรือจะขำก่อนดีคือผู้กำกับเราก็ตลกอะไรเงี้ยครับบางทีคือแบบว่าสิ่งเนี้ยไม่ได้สั่งให้ทำนะเราเล่นกันเสร็จแล้ว
อืม
แต่เขาอยู่เขาก็จะบอกว่าอ่ะ อยากจะให้ทำสิ่งนี้จังเลยคือ cut ไปแล้วนะแต่ก็ยังให้ทำแกล้งกันอะไรเงี้ยเออจะเป็นอย่างเงี้ยซะมากกว่า
อ่า
อืมแล้วภูมิอะค่ะ
ใช่ฮะ ก็เป็นซีนเกี่ยวกับ comedy นะครับแต่แบบเป็น love แต่ว่าเขาจะมีการเติมเข้าไปแบบสมมติว่า cut แล้วแต่เขาว่า cut ในใจของผู้กำกับตัวเองแต่เขาอะให้เล่นต่อเอาเดี๋ยวเราไป เลียหูเขาซิอย่างเงี้ย <laughs> หรือว่ามันต้องทำจริงๆแล้วเราก็ทำไปแล้วเงี้ยแต่สุดท้ายเขาบอกไม่ได้ใช้นะ
เออ อ่าอ่า
อ๋อ
แกล้งเฉยๆอย่างเงี้ย
หลอกให้ทำ
ใช่หรอให้ทำ
บางทีเขาทำไงเขาไม่รู้ไม่รู้ทัน
เออ
เออผม
พี่บูลเขาก็ทำ
อ๋อ
ใช่พี่เซนก็เคยเจอพี่วุ้นมาแล้วก็จะรู้ทัน
เคยเจอพูดมาแล้วรู้ว่าเขาจะชอบแกล้งอะไรเงี้ยครับ
อืม
นะฮะ
อืม
สนุกน่ารัก
เขาบอกว่าหล่อทั้งเรื่องเลยเรื่องนี้
โอ้หล่อมากครับ
หล่อทุกคน
ทุกคนจริงๆฮะ
ใช่ครับ มีผู้ใหญ่จอมเนี่ยแหละ
เอ้ยคุณใหญ่จอมก็รออ๋อ
เฮ้ยไม่ได้สิพี่เซนต้องหล่อ
น่ารักน่ารักเขาน่ารักสุดในเรื่อง
เออ เรา เรายอมอยู่แล้วเราก็แก่ที่สุดแล้วตอนนี้
โอ้โห
จริงๆอ่ะไม่ไม่คือผมอะถ้าถ้าเรียกว่ากลับมาจริงๆไม่ได้เรียกว่ากลับมาขนาดนั้นครับเพราะว่าจริงๆผมอะก็อยู่กับซีรีส์วายมาตลอดหลายๆคนก็จะเห็นผมหน้าถ้าไม่เป็นเบื้องหน้าก็เป็นเบื้องหลังไม่เป็นรับเชิญอะไรเงี้ยจริงเราก็อยู่มาตลอดครับแต่ว่าแค่เราอาจจะไม่ได้แบบเล่นเป็นบทนักแสดงบทนำอะไรเงี้ยครับเพราะอาจจะแบบด้วยคิวด้วยเอยด้วยอะไรเงี้ยที่ไปเล่นละครเล่นอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่า ฮะ อืม ครับผม
จนกระทั่งแบบว่าเออมาเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าเออเราเราเรามีช่วงจังหวะและโอกาสพอดีเรารู้สึกว่าเราคิดถึงซีรีส์วายเราอยากเล่นอะไรเงี้ยครับก็เลยไปๆมาๆจับพลัดจับผลูก็เลยกลับมาเป็นหวานใจผู้ใหญ่จอม
อืมฮะ ครับ ใช่เป็น
ถ้าเป็นนักแสดงนำเรื่องแรกครับแต่ว่าถ้าเจอกันเราเจอกันมาแบบหลายปีแล้วห้าหกปีแล้วอะไรเงี้ย
เรื่องแรกฮะ ปะปายฮะ
อ๋อ
ประมาณห้าปีห้าปี
พอแบบ
ห้าปีฮะ
พอมารับบทนำเรื่องแรกคู่กัน
โอ้ดีนะแทบไม่ต้อง
ใหม่บ้างไหมอ่ะ
เอาจริงๆมันไม่ต้องปรับเพราะว่าถ้าเราแบบคือภูมิรู้จักพี่เซนมาต้องห้าปีแล้วเราเคยแบบผ่านๆใช้ชีวิตด้วยกันมาบ้างไงครับพอมาเข้าใจเราเห็นหน้าค่าตากันอยู่แล้วพอมาร่วมเฟรมกันมันก็โอ้เรารู้อยู่แล้วว่าพี่เขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรคือเราก็รู้มาตลอดเนี้ยฮะ
ปรับเลยเนาะ เออ อืม ใช่
ก็เลยง่ายต่อการอยู่ด้วยกันครับ
ใช่ครับเราด้วยความคือข้อข้อหนึ่งเลยผมก็เคยพูดพูดกับแบบคุยคุยกับทางพี่เชงคุยกันอย่างเงี้ยแหละครับว่าเออถ้าเล่นซีรีส์วายจริงอยากให้น้องภูมินะ
ฮะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยเพราะรู้สึกว่ามีจริตบางอย่างเคมีบางอย่างที่เราเข้ากันได้ดีเรื่องธรรมะเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่เราพูดคุยกันมาตลอดก็เลยรู้สึกว่าอยากเล่นกับน้องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอมาได้เล่นกับน้องเองก็รู้สึกเออดีใจ
อืม ใช่ ครับผม อืม
จริงไม่ต้องปรับอะไรเยอะเลยครับด้วยความอย่างที่น้องภูมิบอกไปว่ามันมันสนิทกันอยู่แล้วทุกอย่างทำมันก็มันก็ดูง่ายแต่อาจจะมีการเวิร์กช็อปหน่อยในเรื่องของการเข้าบทเข้าอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ใช่ อืมใช่ฮะ
ครับ
ครับมันไม่ได้เรียกเป็นการกดดันมากกว่ามันเป็นการแบบท้าทายมากกว่าแบบเราต้อง เผชิญหรือต้องต่อสู้ใช่ไหมฮะรู้สึกว่าแบบโอ้มันเป็นเป้าหมายที่ท้าทายคือผมจะไม่ค่อยตั้งอะไรว่าแบบกลัวก่อนแต่แบบเอ้ยอยากทำก่อนอยากเจอก่อนอย่างเงี้ยฮะ
อืม
มันก็เป็นแบบเปลี่ยนแนวคิดตัวเองไปทางนั้นนะฮะการแสดงในวงการบันเทิงพี่เขาจะสอนแบบเออเราต้องเข้าบทยังไงจำบทยังไงหรือการวางตัวในแบบสังคมอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตเขาก็สอนเราอะไรดีอะไรไม่ดีแล้วก็มีเรื่องการเรียนก็แนะนำพี่เซนเป็นคนแบบแนะนำว่าเรียนที่นี่ไหมมสวด้วยกันไหมอย่างเงี้ยเขาก็แนะนำมาแล้วว่าตามเพราะว่าตอนนั้นผมยังอยู่มัธยมที่สุพรรณอยู่เลยฮะ
ใช่เจอตั้งแต่แบบเด็กมห้ามหกอะครับ
ใช่ เออใช่ฮะ
ตอนนี้จะเรียนจบแล้ว
ใช่ปีสามแล้วตอนนี้
เออ
<laughs> ใช่แล้วก็เรื่องธรรมะเลยเราคุยกับพี่เขาได้แชร์กันหลายๆอย่างนะครับ
อุ้ยตอนแรกคิดว่าน้องภูมิปีสามปีหน้าน้องภูมิปีสี่
ใช่จะจบละ
อุ้ยเราไม่ได้รับปริญญาพร้อมกันพี่รับก่อน
อ๋อได้รับก่อนหนึ่งปีใช่ไหม
ใช่ไหมน่าจะพี่รับก่อน
ใช่ผมปีสี่
ผมรับรับปริญญาโทครับ
อ๋อว่าเหรอ
ไปสัมภาษณ์เนี่ยเมื่อวานใช่ครับคุณ
ด้วยนะค
ว่าไป
ครับ
ะ
ครับ congratulation นะ
ใช่ครับ
คนเก่ง
เพิ่งเพิ่งได้รับการประกาศผ่านจากจากกรรมการว่า
คณะกรรมการ
วิจัยผ่านแล้วนะ
<laughs> เย้
อยู่กับเขามาปีนิดๆอะไรเงี้ย
แบบจะได้ทำอะไรหลายอย่างมากเลยอ่ะ
ใช
ใช่ครับไปไปเรียนเนี่ยผมจะเรียนเป็นเหมือนเพียงภาคค่ำปริญญาโทเขาจะเรียนภาคค่ำกันนะเขาจะเรียนช่วงหกโมงทุ่มนึงอะไรเงี้ยครับ
่ อืมฮะ
มันยากไหม
เออ มันมีความยากใน character ของเขาที่เราต้องเข้าใจการเป็นผู้ใหญ่บ้านใช่ครับแต่เราก็ปรับตัวครับก็ลองไปรีมีการ
ฮะ
research กับกับผู้ใหญ่บ้านจริงๆคือด้วยความผู้ใหญ่จอมเนี่ยด้วย background เขาเป็น แอล จี บี ที อยู่แล้ว
อืม
เราก็ต้องมา research ว่าแบบเหมือนว่าพอเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยเนี่ยก็เลยไป research กับเอ่อผู้ใหญ่บ้านที่เป็น แอล จี บี ที หรือว่าผู้ใหญ่บ้านที่อายุน้อยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าคนก็รู้สึกว่าอายุคือตัวละครอายุประมาณยี่สิบเจ็ดอะไรเงี้ยครับคือก็เท่ากับผมเลยนะชีวิตจริงผมยี่สิบเจ็ด
ฮะ ฮะ
ว่าตัวละครเนี่ยจะจะแบบเป็นผู้ใหญ่บ้านที่อายุน้อยมีไม้มีอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีก็เจอผู้ใหญ่บ้านที่อายุก็ไม่ต่างกันเยอะครับยี่สิบแปดยี่สิบเก้าอะไรเงี้ยก็ถือเป็น่วัยๆใกล้ๆกันก็ไปถามว่ากว่าเขาจะผ่านมาการเลือกตั้งการคิดการดูแลลูกบ้านของเขาคืออะไรอะไรเงี้ยครับเราก็เข้าใจว่าเออมันคืองานอาสาอะไรเงี้ยก็นิสัยก็จะไปตรงกับผมในเรื่องที่ผมชอบทำงานอาสาอยู่แล้วทุกคนจะรู้
อืม ใช ครับ อืมอืม
มันจะเป็นงานเกี่ยวกับอาสาอะไรเงี้ยครับว่าเราทำเพื่อชุมชนจริงๆอะไรเงี้ยหรือว่าการปรับ
อืม
character การดูแลลูกบ้านกันอะไรเงี้ยก็ก็พยายามเข้าใจว่า
ครับผม
inner ของเขาคืออะไรความรู้สึกของเขาคืออะไรเขาคิดยังไง
ใช่ใช่ใช่
อะไรเงี้ยมากกว่าโอ้ผู้ใหญ่ว่าเออผู้ใหญ่จอมขี่ควายเก่งอะไรเงี้ยผู้ใหญ่จอมแบบ
คนละขั้วเลย เอ้ย
คือวิถีชาวบ้านอะเก่งมากผมก็จะแบบว่าคือเคยแค่ชิมลางจากการไปทำงานแต่ว่าไม่เคยแบบเราไม่ได้เป็น
อืม อืม
specialist แต่ว่าผู้ใหญ่จอมต้องดู specialist ทุกด้าน
<laughs>
ขับรถอีแตนเก่งในเรื่องน่าจะเห็นละเซนก็ไม่เคยขับรถอีแตนเลยแต่เซนต้องไปขับรถอีแตนครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยต้องขับให้ดูเก่งและชำนาญทุกอย่างผมต้องทำหมดรถอีแตนถ้าเห็นซีนหลังซีนอะไรก็จะขับเองทั้งหมดทุกทุกซีนอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เรื่องนี้เล่นเองทุกซีนครับบูบูเล่นเองทั้งหมดเลยครับบูไม่มี
อ่า
stunt เลย
อ๋อใช่
ใช่ครับ
เออพอพูดถึงบูเห็นภูมิก็บูเหมือนกันเรื่อง
ใช่
โอ้
เนี้ย
ใช่
เราเคยเป็นหน่วยรบพิเศษมาก่อนฮะใช่
เตี้ย อ่า
เออลางสังหรณ์มาก่อน
ได้จากตัวนั้นมาลางสังหรณ์มาแล้วก็ได้วิชามาครับอื่มโอ้โหถ้าเหมือนก็ต้องด้วยช่วงอายุเรนจ์เราแบบคือเรียกได้ว่าอายุใกล้เคียงกันมากห่างกันแค่ปีสองปีเงี้ยฮะ
เออ ใช ครับ
คือความเหมือนคือเราเขาจะเข้าใจแบบวิถีวัยรุ่นของเขาว่าแบบวัยรุ่นน่ะเขาจะคิดแนวนี้แนวแนวนี้หรือใช้ชีวิตแบบยังไงฮะตรงนี้เราเข้าใจด้วย
อืม เพราะเราเป็นวัยรุ่น
ใช่เรา Gen Z
ครับ
ถูกต้อง
อืม
แล้วเท่ากันกับตัวละครเนี่ย <laughs> อุ้ยมันไม่ได้กระทบคุณหรือเปล่าผมพูดไม่ได้กระทบพี่เซนใช่ไหม
อะไรนะ ไม่ได้ผมไม่ได้ผมก็จะซีอยู่แล้วเออ
อ๋อ จะถามไหม
เออหน้าตาเขาใกล้เคียงกัน
ถูกต้อง
ถึง ถึงแม้ผมจะดูโตกว่าคุณแต่ผมก็ Gen Z อยู่ดี
Gen Z อยู่ดีเกือบคอนคอนแค่คอน
ผมก็ไม่ได้กระทบอะไร
ที่กระทบแบบพี่ไม่ใช่
เออ
<laughs> เรื่องนะ
โอเค
เออ
ใช่
มาต่อ
มันคล้ายกันตรงนั้นแล้วก็เรื่องแบบคือตัวโยธินเขาจะมีการมโนเก่งใช่ไหม
อืม
คิดพูดคนเดียวงั้นนะไอ้ตัวนั้นมันแอบคล้ายภูมิมากเพราะภูมิจะชอบจินตนาการภาพในหัวหรือแบบแอบพูดคนเดียวใน
อืม
อืม
บางทีอะ
ใช่เขาชอบพูดคนเดียวครับ
เออ
ฮะแบบอยู่ดีก็หันไปพูดคนเดียวพูดบทคนเดียวคิดอะไรคนเดียวเงี้ย
เออ คือในเรื่องอาจจะเป็นน้องภูมิมันก็จะเป็นน้องภูมิก็ชอบแบบ สมมติตัวละครกำลังเล่นเล่นอยู่แบบว่าฉันหิวข้าวจังเลยนะน้องภูมิก็จะแบบ ฉันหิวข้าวจังเลยนะฉันก็
คัดลอก dialogue ตามนะ
น้องภูมิพูดกับใครอ่ะ
copy paste copy paste ฮะ
อ๋อไม่แล้วเขาไม่รู้ตัวแล้วพี่เขาแบบเมื่อกี้ผมพูดเหรอครับพี่เซนอืมใช่น้องภูมิพูดตัวละครพูดหรือเปล่าน้องภูมิมาพูด
จะเป็นแนวนั้น อืม ใช่
แม่ซื้อหรือเปล่านั่งอยู่อย่างเงี้ย
เออ
<laughs> copy paste อย่างนั้น
อ๋อ
ใช่
ถ้าถามถึงเรื่องความต่างอาจจะเป็นการที่อารมณ์ร้อนการแสดงออกเยอะไปหน่อยคือถ้าโกรธโยธินก็จะแบบคือพับก็มีเรื่องราวกันเลยอาจจะแบบเราอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นในชีวิตจริงมันก็ไม่น่าไม่ไม่น่าถึงขั้นนั้นได้ฮะ
ใส่เลย อ่า
อ๋อ
ครับ
ใช่เป็นประมาณนั้นฮะ
เพราะว่าในเรื่องโยธินก็พร้อมพร้อมบวก
พร้อมบวกตลอด
ไม่ได้ไม่ได้กลัวอะไรเลย
เขาไม่กลัวเขาใจแข็งมากแต่บางทีเราเจอสถานการณ์แบบเจอคนร้ายอย่างเงี้ยบางทีจะสู้แบบโยธินมันก็แอบอันตรายไปนิดหนึ่งเงี้ยฮะ โอ้ยหายเหนื่อยดีใจฮะ
หายเหนื่อยครับเพราะว่าจริงๆแต่ละซีนคือแลกด้วยมาครับอะไรหลายอย่าง
หยาดเหงื่อความ
เออ
แดดนะฮะ คือที่ทุกคนเห็นภาพสวยแต่ความจริงแล้ว location มันอะโคตรร้อนนะฮะเรียกได้ว่าโคตรร้อนเลย
ร้อนมาก โอ้ เผาแผดเผา แดดคือแผดเผาแต่ความจริงเขาบอกอะครับกองเรากองที่สนุกคอมเมดี้ comedy กันเล่นมุกกันตลอดเลยทำให้ดูแบบมันจะเหนื่อยแค่ไหนมันมันก็มี
ฮะ ใช
enjoy อ่ะมันก็เล่นกันเหมือนกับแบบไปวิ่งเล่นในในสวนสวนสนุกอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ฮะ ถูกต้อง สวนสนุกฮะ คือเกือบสี่สิบคิวอะ
ครับ
เราอยู่โลแอร์ประมาณสองถึงสามคิวเท่านั้นนะที่เหลือคือกลางทุ่งนาร้อนๆเลยครับมันก็เป็นแบบสิ่งที่เราดีใจว่าเราทุ่มเทออกมาแล้วภาพบรรยากาศออกมาสวยแล้วทุกคนชอบอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับ
จะหวานกี่โมงเนี้
โอ
หวานหวา
ยมันจะ
้
น
มากกว่านี้ยังไง
โหมากกว่านี้มากๆคือคือด้วยความถ้าใครอ่านนิยายมาตัวละครมันมี
spoil พี่เซนหน่อย
ฮะ
ช่วงจุดพลิกผันที่พอมันรู้ใจตัวเองกันแล้วอะมันจะหวานใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งต้องรอเขาเริ่มเขาจะเริ่มรู้ใจตัวเองใน อี พี แต่เขาจะเริ่มรู้กันแหละเริ่มรู้มาขึ้นพอรู้มาขึ้น
ฮะเริ่มจะได้เห็น
มันมันก็จะหวานเจี๊ยบจากแบบดูมีกลิ่นกลิ่นจนเป็นแบบว่าอุ้ยนี่มันชิมรสชาติไปแล้วอะไรเงี้ยอืม
อืม ฮะ
feel นั้น
มันจะเหมือนขั้นบันได
ใช่
ขั้นบันไดปุ๊บแล้วมันจะขึ้นจรวดเลย
จริง
มันจะไปเร็วมากนะถ้าแบบถ้ามันหาจุดพลิกได้ของมันนะฮะ
จะเป็น feel นั้นเลย ใช่
โพชัย โพชโพชัย ถ้าแกจะโพสชื่ออีกนะ ฉันจะส่งแกไปอยู่ที่นั่นถาวร
คนนอนอยู่ไม่รู้ได้ไง
ถ้าอยากจะนอนก็กลับไปนอนที่กรุงเทพนู่น
ไอเด็กเว้ย
ไอ้ผู้ใหญ่จอมมันมายุ่งอีกแล้วเหรอ อะไรที่ฉันลงทุนไปแล้วไม่ได้กำไร ฉันจะไม่ลงทุนในธุรกิจนั่นอีก
ยิงสิครับ
ที่หลังคุณจะทำแบบนั้นอีก ถ้าเขายิงคุณขึ้นมาจริงๆอ่ะ คุณจะทำยังไง
ผมว่าน้อง
ทุกเจนอยู่เรื่องเดียวกัน
รุ่นน้องอะก็คงเก่งเราเหมือนที่เราเก่งรุ่นใหญ่อะ
ครับ
อ๋อ
เอออ่ะน้องภูมิไม่ค่อยเท่าไหร่น้องภูมิมันจะใกล้กับเด็กๆ
ใช่ อ่าใช่ฮะ
จะรุ่นรุ่นเดียวกันแต่ของผมน้องๆก็จะห่างกับผมมาก
อืมอืม
คือแบบเอออย่างจัสตินเงี้ยสิบสี่ใช่ไหมครับผมก็จะแบบว่ายี่สิบเจ็ด
ครับ
ก็จะห่างกันมากๆกับจัสตินอะไรเงี้ย
อืม
แต่ในเรื่องเราต้องเล่นเล่นสนิทกันไหม
สนิทกันเด็กทุก
อันนี้คือน้องๆเล่น
เป็นลูกบ้าน
คนเด็กๆทุกคนสนิทกับผมหมดเหมือนเป็นเป็นลูกน้องผมในบ้านอ่ะ
อ๋อ
อืม
อ่าอ่า
เออ
ฮะ
นั่นแหละแต่พอพอเวลาอยู่
เป็นกวนเดียวกันอ่ะ
หลังกล้องล่ะแบบว่าเอ้ย
อืม
น้องน้องเก่งไหมพี่เซนกว่าเขาจะเข้าหาเราได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
แรกๆเก่งครับ แรกๆเกร็งแรกๆเกร็งแล้วก็เจอเจอกันในโปรเจกต์
ฮะ
เอ ไอ ก็จะมีการพูดคุยกับน้องๆน้องๆน้องๆก็จะเห็นผมในอีก
อืม
position หนึ่งกัน
อ่าใช่ฮะ
แต่พอเป็นนักแสดงเองน้องๆก็ก็ก็โอ้จริงๆพี่เซนเป็นคนตลกนะครับโอ้พี่เซนเป็นคนเล่นมุกมุกเยอะนะครับน้องๆก็ตื่นเต้นอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่
ก็เล่นกันแต่
ฮะ
enjoy ครับก็เล่นกันจนสนิทกับน้องๆแหละอะไรเงี้ยส่วนรุ่นใหญ่เองก็เออเจออย่างของผมให้เจอเยอะเลยบอกแม่น้อย
อืมอืม
แม่น้อยโพงามก็จะแบบว่าโหสนุกมากครับแม่น้อยเป็นยายจันก็คือแบบโอ้ขายมุกนั่งคุยกัน
แน่นอนน่ารักมาก
คือเหมือนเหมือนผมมานั่งคุยกับแม่น้อยแม่น้อยก็คุยแบบเรื่องเรื่องลูกหลานเขา
อ่าใช่
อะไรเงี้ยก็ปรึกษาผมอะไรเงี้ยก็คุยกันเรื่องว่าเอ้ยเรียนที่ไหนดีอะไรเอ้ยอะไรเงี้ยผมก็นั่งคุยกันโอ้ยสนุกครับสนุกกับแม่น้อย เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่น่ารักมากๆคอยให้คำแนะนำตลอด
ฮะ อืม
มุกเยอะมากครับแม่น้อยคือจะขายมุกขายซีนขายตลอดเวลา
ครับ
แม่น้อยขายเราก็ต้องขายด้วย
ใช่ใช่
เ
<laughs> สนุก
ฮะ
ได้
สนุกเล่นกันโจ๊ะจะโจ๊ะจะเลยอะไรเงี้ยครับ
สนุกครับ อืม
มันทำให้การแสดงของเรามันง่ายขึ้นไหมกับกับนักแสดงผู้ใหญ่ที่แบบมากฝีมือหลายๆท่านอะ
ผมอ่ะ โอ้ง่ายง่ายง่าย
ง่ายฮะ
ง่ายง่ายขึ้นเยอะเลยครับพอพอผู้ใหญ่ท่านแบบช่วยแบบ ช่วยเรียกว่าช่วยไกด์ด้วยแล้วก็ช่วยแบบว่าเหมือนกับว่าแบบเออแบบพูดคุยเล่นกับเราเราก็กล้าเล่นมากขึ้นในน้องภูมิก็จะเป็นเอ่ออาหนุ่มเนาะ
ช่วยไกด์ ค่ะใช่ ของพี่หนุ่มกับพี่แหม่มคือเขาก็เอ็นดูเราเหมือนลูกเหมือนหลานเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันแสดงแล้วมันเรียวอะในการที่เขาเอ็นดูเราอย่างนั้นแล้วรู้สึกว่าเขาเหมือนเป็นพ่อเป็นแม่เราจริงๆอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มันดีต่อการทำงานเราด้วยส่วนใหญ่อาจารย์เขาจะแบบเออได้มีโอกาสได้คุยกับเขาเขาจะสอนแบบเออการวางตัวในบันเทิงหรือทำยังไงให้แบบอยู่มาได้ถึงทุกวันเนี้ยครับแบบในวงการบันเทิง
เอออาหนุ่มอาแหม่ม ใช่ อืม
ส่วนเด็กๆนี่ผมก็ตั้งตัวเป็นหัวหน้าแก๊งใช่อยู่กับเด็กๆแล้วก็เป็นแบบหัวหน้าแก๊งน้องๆก็จะถามนู่นถามนี่เราหรือว่าคุยนู่นคุยนี่กับเราสนุกครับ
เอ่อคำคมแนวคิดูคำสอนต่างๆลงไปแบบเนี้ย
คำคมแนวคิดให้ด
ครับ
พี่เซนตอนแรกที่เราเริ่มที่อยากจะทำซีรีส์เรื่องเนี้ยมัน
อืม
เราหวังตรงนั้นไว้เยอะไหมหมายถึงว่าเอ้ย
อันนี้เป็น
ต้องควรจะได้อะไรจากตรงเนี้ย
อันนี้ เป็นส่วนของผู้ของนักเขียนเลยครับ
ใช่ฮะ
<laughs> คือจริงๆอ่ะแค่แค่อยากให้มันเรื่องนี้มีความซอฟต์พาวเวอร์แหละโจทย์เราเป็นแค่ซอฟต์พาวเวอร์ครับ
อืมอืม
อืม
แต่ว่าก็อยากจะได้ให้ความแบบเออมันมีมุกมีเอยอะไรเงี้ยแต่ไปมากลายเป็นคำคม
ใช
อะไรเงี้ย feel นั้นมา
่
อ่า
กกว่าใช่ครับต้อง
อ่าเพราะเขาบอกว่าผู้ใหญ่จอมแบบต้องมีสอนทุก อี พีเลยอะแบบว่าเอ้ยอี
สอนทุกอีพี
พี นี้จะมาแบบ
ก็
เป็น
เรื่อง
ความเป็นผู้ใหญ่บ้านแหละเออเราเรา
กิมมิคกิมมิค keyword keyword แต่ละอี
เราคือจริงๆโจทย์อะอยากให้แบบมันมีความแบบ
พี
เหมือนซีรีส์ซีรีส์มีความคตินิดนึงอะไรเงี้ยมีความแบบเออ
อืม
family นิดนึงอะไรเงี้ยมีความอุ่นๆมัน
อ่าใช่ฮะ
ดูได้ทั้งครอบครัวเนาะ
เลยพอ ใช่พอมันมีความสอนแล้วเนี้ยมันจะมีดูอุ่นๆขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยออกมาเป็นสิ่งเหล่านี้
อืม อ่าใช่ฮะ
ครับ ซีนไหนที่ชอบประทับใจที่สุดล่ะครับเอ่อ ตอนเนี้ยชอบ ผมมาแอบชอบซีน ซีนสายฝน
อ่าสายฝน
เออสายสายฝนเพราะมัน มันมีความ challenge มันยากนะ
อืมอืมใช่ฮะ
มันยากมากไหนจะฝนฝนจะเข้าตาจะต้องเล่นเป็น love scene เป็นอะไรเงี้ยไหนจะต่อสู้กันไหนจะอะไรกันอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าเป็นซีนที่ยากแต่ว่าโดยรวมมันก็มัน
เอ อ จริงฮะ อืม
มันเป็นการทีมเวิร์กมากๆอ่ะด้วยเวลาด้วยทุกๆอย่างที่เราทำพร้อมๆกันผมเลยชอบแอบชอบซีนนี้มากๆซีนหนึ่ง
อ่าถูกต้องฮะ อืม ของภูมิถ้าที่ผ่านมาแล้ว on air ไปแล้วจะชอบซีนที่แบบเราปะทะคารมกับเขาแต่ลึกๆแล้วในใจมันแอบรู้สึกดีคือมันจะเป็นการเล่นแบบคล้ายๆแบบสองชั้นคือต่อหน้าเราเราก็จะเถียงกับเขาเงี้ยแต่พอแบบมันจะมีอีก mood หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็พูดจริงว่ะมันก็ดีมันก็ touch ใจเราเงี้ยรู้สึกว่ามันตรงใจแล้วแบบมันก็ได้อะไรมากๆเลยจากซีนนั้นแล้วคนดูก็จะได้อะไรจากซีนนี้เยอะไปพอสมควรฮะ
ปมของผู้ใหญ่จอบเนาะ
ครับปมของผู้ใหญ่จอมแล้วก็ที่ไม่อยากให้พลาดเลยคือ
เออ
key ตรงไหนที่ทำให้สองคนเนี้ยเขารักกันได้หรือตัวโยธินมันจะมีจุดสวิตช์ตรงไหนที่แบบตอนแรกอ่ะเขาไม่ชอบผู้ใหญ่จอมเลยแต่ว่ามีอะไรที่ทำให้เขาแบบอยู่ดีก็
อ่า ใช่
รักหัวปักหัวปั๊มกับผู้ใหญ่จอมเลยอยากให้ทุกคนรอดูตรงนี้
คือมันมันมัน มันไม่ใช่รักแค่ผู้ใหญ่จอบนะครับแต่ว่าเขาเปลี่ยนจากหนุ่มหนุ่มในเมืองที่ที่ไม่ไม่เอาต่างจังหวัดเลยอะ
อืม
อ่า
เป็นอยากจะอยู่ต่างจังหวัด
ไม่อยากกลับบ้านเลยอะว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออทำไมอะไรเงี้ยไหนทุกคนลองดูกันมันมันจะเห็นเส้นทางความรักอะครับของระหว่างผู้ใหญ่จอมกับโจทินแหละที่เราจะเห็นในตอนต่อไป
ใช่ ใช่ฮะ
ใครรักก่อนอ่ะอุ๊ยแอบถามเลยว่า
อุ้ยต้องรอติดตามนะครับ
เอออันนี้อันนี้ spoil ไม่ได้แต่ว่าแต่ว่าเมื่อมันรักแล้วอะใครมันจะแบบมันจะพุ่งชนของกันมันจะอะไรยังไงอะไรเงี้ยความหมาเด็กความอะไรเงี้ยถ้ามันจะเกิดขึ้น
ต้องรอติดตาม spoil ไม่ได้ เออ อุปสรรคมันเข้ามาเยอะมากฮะหลังจากนี้คือเรื่องนี้เราไม่สามารถคาดเดาอะไรได้ทุกคนดูมันจะมีอะไรอยู่ดีก็มาอย่างเงี้ยมันสามารถเกิดขึ้นได้หมด
ใช่ครับ เออ คือจะทำอะไรก็ทำครับจะบินก็บินได้เพราะตัวละครมันจะมีความแบบเบียวในตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันมีความการ์ตูนพอมีความการ์ตูนอะไรมันเกิดขึ้นได้
ถูกต้อง ฮะ ใช่ฮะ
อะไรเงี้ยครับ
อีโมจินี้เพื่อเธอ
อีอีโมจินี้เพื่อเธออ่าต้องเลือกอีโมจิก่อน
อีโมจินี้เพื่อเธอคือ
พูดประโยคนั้นอะด้วยด้วยอีโมจิไหน
โอเค
แบบไหนโอเค
โอเค
เออไปตลาด
จะได้รัก
จะได้
จะได้รัก
ตลอด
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 โอเค
โอเค
ไปตลาด ไปทำไมอ่ะ ไปตลาด จะรักตลอดไง
เอ
โอเค
อ่าลองดูหนึ่งสองสาม
จะได้
อุ้ย
อุ้ยกินมัมมัม
หม่ำหม่ำจะทำยังไงอ่ะ
เอ้ยเราก็ต้องลอง create ดู
หมายถึงว่าไปตลาดจะรักตลอดแบบแบบแบบอยากกิน
แบบหิวแบบหิวหิวโซแบบหิวโซ
<laughs> แบบหิว
ต้องยังไงอ่ะแบบนี้เหรอ โย ไปตลาดอ่ะ จะได้รักตลอดนะ
เอ้ยใจเย็น อันนี้หิวจริง
อ่าแบบนี้
อ่าแล้วนี่
หมายความว่าไง ผมไม่ชอบที่คุณล้อเล่นแบบนี้นะ
ก็นายอยากได้พาสเวิร์ดไวไฟไม่ใช่หรอ
Password Wi-Fi I love you เนี่ยนะ
ใช่ ทำไมอ่ะ
อุ้ยแบบล่าเริงเลยเหรอ
อุ้ย ร่าเริง
feel good feel good
แต่ แต่ในเรื่องอ่ะเขามาแบบ
เคร่งขรึม
นี่คุณทำอะไรอ่ะ
หมายความว่าไง ผมไม่ชอบที่คุณล้อเล่นแบบนี้นะ
มาดูของผู้ใหญ่
หวาดกลัวเหรอ
เศร้า กลัวเปล่ากลัวกลัวใช่ใช่
มันเป็นหวาดกลัวนะเศร้ามันข้างบน
and action
ใช่ใช่
love you คืออะไรหรอ
เออ love you ก็ ก็ก็รหัส Wi-Fi ไง
รหัส Wi-Fi นะ love you อะนะ
เออ love you
เฮ้ยอันนี้คุณไม่กลัว แล้วเอ้ยอันนี้คุณไม่กลัวแล้วคุณจะเข้าหาแล้วเฮ้ยเฮ้ยไม่กลัวแล้ว
love you กลัวไง แกกลัวแบบเขาหาไง
กลัวแบบอันนี้ไม่อันนี้ไม่กลัว
บทมันมาแบบนี้
อันนี้ไม่กลัว
มันมันต้องเล่นตามบทไง
คุณน่ายิ้มใส่ผมเลยอะ
ผมยังไม่ยิ้มเนี่ยคุณคุณค้านผมอะเนี่ย
คุณยิ้มใส่ผมมาแล้ว คุณยิ้ม
เขินแบบร่าเริงด้วยทำไงล่ะ
เนี่ยเขินแล้ว
เออ เนี่ยเขินแล้ว
เนี่ยเขาเขินเนี่ย
ใช่
อันนี้โยธินเขินเนาะ
มา อยู่ยังเขินนะ
เวลาพูดอะให้มองตา
มองอยู่
มองอยู่แล้วยังไงมอง
โอเค มองอยู่
มองแล้วอะไรแล้วเป็นไรเราอะ ครับเฮ้ยเขิน
งั้นถอดเสื้อผ้าออกสิ
ถอดเสื้อผ้า
อืม
ให้ผมถอดทำไม
ก็จะได้ดูให้ไง ว่านายโดนผึ้งต่อยตรงไหนบ้างเผื่อนายไม่เห็นจะได้เอาออกให้
ไม่ต้อง
อะไรอะ
Feel good
feel good ตัวโยธิน
ง่วงนอน
ง่วงนอน
ห้าสี่สามสอง action โย
หืม
ถอดเสื้อสิ
ถอดเสื้อไหม
ก็ถอดเสื้อเนี่ยถอดเสื้อก่อน
ถอดเสื้อไหม
เอาถ้าไม่ถอดจะรู้ได้ไงว่าเจ็บตรงไหนมาเดี๋ยวฉัน
เอ้ยผมรู้อยู่แล้วผมโดนตรงไหนไม่ต้องหรอก
ดูให้ อย่าดื้อสิเดี๋ยวฉันถอดให้มา
โอ้ย
ลุกขึ้นอึ๊บ
ผมรู้อยู่แล้วผมโดนตรงไหน
อึ๊บโอ้อย่าเพิ่งง่วงขึ้นมาก่อนโอ้นี่นอนนอนที่ตักนี่
โอ้ย
นี่
ตื่นเลย
เออเศร้า
เศร้าเศร้าเศร้าเพลียเพลีย
อืมมาแบบเศร้าเลยผู้ใหญ่มาก
ร้องไห้แงแงเศร้าร้องไห้บูธบูธอันนี้ไม่ดีเลย
เออ ปูนี้เลยหนึ่งสองสาม
มา
action ดีแล้วนะ ที่นายชวนฉันโดดลงน้ำอ่ะ
อ่า ไหนตอนแรกคุณยังว่าผมอยู่เลย
ก็ นาย ฉันบอกนายแล้วนี่ว่า ถ้าเป็นผึ้งหลวงอ่ะมันจะบินตามไปจนกว่าจะลงจากน้ำ แต่ก็ขอบใจนะ
อืม
ขอบใจนะ
อืม
ฉันไปแล้ว
ไปเลย
แต่มันดูมันดูแปลกเลยนะเมื่อกี้ เพราะจากนั้นมันคือแบบว่า แบบเหมือนเห็นอกเห็นใจเข้าใจซึ่งกันและกันอันนี้มันคือการแบบ
ใช่
เหมือนเหมือนจะบอกเลิกกันเลยอะ
เศร้า
เออ
แทนที่จะบอกแค่ขอบคุณเองนะที่ที่ชวนโดดลงน้ำ
ถูกต้อง ฮะ
แต่ขอบคุณนะได้หรอกคือขอบคุณนะเออโอเค
ใช่ฮะ
อ่ะประมาณนี้ครับประมาณนี้
อันนี้ครับ
อีกหนึ่งภารกิจของเรา
อืม โอ
ครับ
้
คือ
เราจะมีเด็กสมมุติขึ้นมา
อ่า
นี
หนึ่งคน
่
<laughs> เด็กป่า
เราจะเอาผมจะเป็นน้องคนนี้
ตัวไหน เอ เอ
อ่าลองดู
ฮา
น้องบุรพาเหรอ
อยากจะให้เราช่วยใส่ character ให้เขาหน่อย ที่จะยากกว่านั้นคือไม่ใช่ character ที่เราคิดแต่เราต้องดูมาจากอีกคนนึง
ไม่ใช่ อ๋อ
ออกมาใส่ในน้องป่าป่าตัวนี้ใช่
character พี่เซนเอามาใส่ในน้องตัวนี้ เฮ้ยน้องใจเย็นน้องใจเย็น น้องต้องภารกิจก่อนน้องอย่าดื้อพี่เขาพูดอยู่อะฟังด้วย น้อง <laughs> โอเคให้น้องมีโอ้ย
ใช่ เริ่มจากใครก่อนดี
น้อง
อยู่ใกล้ๆอ่ะ
น่ากลัวมากเลยมา
พี่แซนจะให้น้องคนนี้ชื่ออะไรดีมาจาก
อ่ะ ชื่อยูยี่ครับ
ยูยี่
นี่
ยูยี่มาจากโยทินโยโย่
ใช่ชื่อโยโย่เหรอ
นี่น้องโยโย่ไงนี่น้องโยโย่โยทิน
<laughs> อ่า
อันนี้มันเป็นหรือเป็นยูยี่ยูยี่เป็นเป็นเด็กตลกครับชอบพูดอะไรที่ทุกคนเอ๊ะอ๋อ
เอ้ยอ๋อ
เอ๊ะอ๋อแล้วก็ยูยี่กินปลาสลิดได้ห้าตัวเป็นอย่างต่ำ
ฮะ อืม
อ่ายูยี่เป็นเด็กขยันครับเป็นคนที่ชอบชอบแบบว่าช่วยเหลือเพื่อนๆ
ครับ อ่าครับ
ใช้คนสนุกสนานเป็นวัยรุ่น Gen Z ครับเพราะว่ายูยี่เนี่ยชอบดูบอลแมนยู
<laughs> อ๋อชอบเชียร์แมนยูด้วย
เชียร์แมนยูเออเชียร์แมนยู
<laughs>
ยูยี่เชียร์แมนยูไม่พอยูยี่แบบว่าเวลานอนนอนท่านี้นอนท่านี้ คนปกติเขานอนคนปกติเขานอนอย่างนี้ใช่ไหมยูยี่นอนอย่างนี้
นี่ เฮ้ย
นี่อย่างนี้
เฮ้ย
อ๋อมือภาพ
กระดูกอ่อนมากเลยยุย
ไม่ต้องต้องบิดอย่างนี้ต้องบิดดิ นี่นะครับเออยูยี่ฟังเพลงตลอดเวลาเพราะเป็นรุ่น Gen Z
อ่าใส่หูฟัง
ชอบดู T-pop K-pop อ่า
ด้วย อืมใส่หูฟัง
แล้วก็เป็นคนที่รักพี่ชายดูมีแนวโน้มว่าอนาคตไปได้ไกล
อันนี้น้องยี่ยู
ยียูอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ยี่ยู
ยูยี่กับยียูอ่ะยียูยังไง
ยี่ยูนะครับเป็นเด็กที่กินเก่งมากๆเลยเป็นคนชอบกินของหวานมากโดยเฉพาะไอติมคือของโปรดของยี่ยูนะครับน้องเป็นใฝ่เรียนรู้คุณธรรมด้านธรรมะเยอะมากนะฮะน้องเข้าวัดทุกวัน อืมฮะแล้วน้องก็เป็นน้องเป็นถึงไอ้นี่นะครับตำแหน่งใหญ่โตนะฮะยังเห็นน้องตัวเล็กๆแค่นี้แต่ว่าจริงน้องมี power เยอะนะครับใช่น้องๆเป็นคนดีสามารถทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้เวลาอยู่รอบตัวสามารถเผยแพร่ศาสนาได้นะครับยูยี่เป็นผู้นำคนต่อไปครับ
นี่เป็นผู้นำคนต่อไป
อันนี้
พี่เซน
อันนี้ฟังอ่ะยูยี่ไม่เป็นนายกก็เป็นพระเจ้าวาดอะไรอย่างเงี้ย
มีโอกาสนี้
อ๋อโอเคต่อต่อ
ผู้นำศาสนายี่
ได้
ไม่เป็นนายกก็เจ้าวาดตอนเนี้ย
ยู
ถูกต้อง
ยูยี่อ่ะ
นี่เป็นคน
อันนี้ยี่ยูของเขายูยี่
เออคุณ
อ๋อ
ยี่ยู
ยี่ยู อันนี้น้องน้องน้องยี่ยูปะเนี่ย
ยี่ยูครับแล้วก็น้องเป็นคนที่แบบ take care คนอื่นใส่ใจคนอื่นนะฮะแล้วเป็นห่วงเป็นใยชอบช่วยเหลือแบ่งปันคนอื่นนะฮะประมาณนี้ครับสำหรับยี่ยูแล้วก็ยูยี่ ยี่ยูหลายรอบไปแล้วเนี่ยวันนี้
เก็บไปเลยเขาเก็บไปเลยเขาไม่เล่นด้วย
เก็บเลย เรา เรา เราเล่นเราเล่น
ก็ท้ายที่สุดนี้นะครับก็อยากจะให้ทุกคนอย่าลืมดูซีรีส์หวานใจผู้ใหญ่จอมมาลุ้นกันว่าความรักของผู้ใหญ่จอมเขากับโยธินเขาจะรักกันได้ยังไงสามารถติดตามได้ที
ฮะ ค่รับทุกวันศุกร์นะครับเวลาสามทุ่มครึ่ง ทางช่อง Workpoint หมายเลขยี่สิบสามนะครับหรือว่าสามารถดูพวกเราแบบ uncut ได้ที่ช่อง YouTube Idol Factory
ทำไมไม่ปากเป็นเสียงเป็นเสียงตัวนี้อ่ะ
เวลาสี่ทุ่มครึ่งฮะ อ๋อน้องน้องเสียงแหบวันนี้
น้องเสียงแหบเหรอ
น้องเจ็บคอไม่ไหว
โอ้อย่างนี้นี่เองโอ้บักคำหน่อย นะครับฝากติดตามด้วยนะครับสามทุ่มครึ่งนะครับทางช่อง
ฮะ ครับ
Workpoint
แล้วมาเจอยี่ยูกับยูยี่ได้
นะครับ ยี่ยูยูยี่นะครับทางช่อง Idol Factory Uncut สี่ทุ่มครึ่ง
ครับผม อืม
นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับบ๊ายบายฮะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ครับ